Hi everybody.
The sound off.
John, say hi everybody. John.
Hello, everyone.
สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ หลังจากที่ไปซื้อของที่ลีโดเสร็จนะคะ ก็แวะมาทาน breakfast ที่ผับนะคะ แต่สำหรับดิฉันทานข้าวเช้าแล้วค่ะ ก็เลยทานแค่น้ำส้มนะคะ ส่วนจอน breakfast and beer always, right?
Yeah.
นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ตรงนี้จะเป็นผับที่อยู่ตรง Christchurch Road นะคะ What you have breakfast today, John? English breakfast.
Yep, English traditional breakfast.
Traditional breakfast.
That's wonderful, thank you.
You can find their cutleries and sauces.
That's lovely, thank you very much.
Uh,
ค่ะ นี่ค่ะ English breakfast นะคะ ราคา ทั้งหมดนี้นะคะ เก้าปอนด์กว่านะ เบียร์ น้ำส้ม หนึ่งแก้วนะคะ จอนต้องเดินไปเอาซอสเอง ช้อนส้อมเอง แต่ผับที่ไปประจำที่อยู่เซฟแฮมเนี่ยเขาจะบริการเรื่อง
H P sauce,
โอเค
the best.
โอเค What the name pub here?
The Crown and Sceptre.
Oh, name here. นี่ค่ะ Crown and Sceptre นะคะ Wow, John, here it have roasted chicken. What I want, look.
Roast chicken and rice with salad.
Yeah.
Oh.
Maybe next time we can come. Oh, Simon salad, seven pound ninety five p. Or grilled sea bar. Wow, John have grilled sea bar too.
Yeah, I know.
Nine pound ninety ninety five p. อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเวลา เวลาฉันมาผับนะคะ ก็กินแต่อาหารฝรั่งซึ่งตัวเองไม่ค่อยชอบอะบอกตรงเลย คนไทยเนาะ เราก็อยากจะกินข้าวกับอะไรก็ได้อะค่ะ ทีนี้ก็จะมีไก่อบนะคะ ไก่อบกับชิปกับอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยชอบทานมันฝรั่งทอดเท่าไหร่ค่ะ ทานได้แต่ก็ไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ก็ โอ้ นี่ดีเลย บางที เราก็อยากจะมา รีแลกซ์ ทานอาหารนอกบ้านบ้างนะคะ ดิฉันชอบทำอาหาร อุ้ยหมาเข้ามาได้นะคะ ดูสิคะ ฉันชอบทานอาหารที่ ทำชอบทำอาหารนะคะ ก็ทำอาหารที่บ้าน แต่บางทีเราก็อยากจะรีแลกซ์นอกบ้านนะนะคะ ออกมาทานข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ ไม่ได้ทานทุกวันนะคะ ทำงานมาก็เพื่อ เอ่อ มาซื้อกินใช่ไหมคะ เพื่อหาความสุขซึ่งไม่ได้แพงอะไรมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังมาทาน John next time you can come to have food here for dinner you know zebra grilled zebra with salad or salmon salad or roasted chicken what them have นะคะ นี่ค่ะ ดูราคาอาหารนะคะ ที่ผับนี้จะแพงกว่าที่ฉันไปประจำนิดหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าสถานที่อย่างว่าค่ะ แต่ละที่ค่าเช่ามันก็แตกต่างกันนะนะคะ แตกต่างกันไป มันก็จะเพิ่มคอสนะคะ ในการในทุนของแต่ละแต่ละที่อะค่ะ อันนี้ดิฉันก็เข้าใจนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ย เรื่องอาหารกับเรื่องจานเจินเนี่ย ดิฉันจะชอบที่ แล้วก็รสชาติเนี่ย ที่ผับที่เซฟแฮมเนี่ย เชฟจะทำกับข้าวได้อร่อยทุกอย่างนะคะ How taste tonight, John? How taste today, sorry, not tonight.
Yeah, it's good. Yeah, it's good.
It's nice. Today look nice, you know.
Mm.
Um, the bread is look nice. Do you think it's different shape we eat here before?
Pardon?
Different shape.
Mm.
I think, yeah, because last time when we come before COVID virus, like it, uh, it's not, it not, it not good, you know. Okay, but not good. But today look nice, you know. Look good. The color, everything look good. Yeah. นะคะขนมปังไข่ดาว Your favorite food, <laughs> English breakfast. <laughs> Not breakfast now, lunch now. <laughs> It's run already, right?
Just go to the toilet now.
Okay. Take your phone with you.
No.
จอนอยากเข้าห้องน้ำบ่อยทุกหนักอะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ฉายรังสีรักษา มะเร็งต่อมลูกหมาก นะคะ ก็จะทำให้จอนเนี่ยเยี่ยวบ่อย ปวดเยี่ยวแต่บางทีเยี่ยวไม่ออกหรือ อ่า ระบบขับถ่ายเนี่ย จะมาบ่อยมากเลยนะคะ ทาน อะไรเข้าไปนิดนึง หรือว่าดื่มอะไรไปนิดนึงก็ จะต้องปล่อยออก แต่ก็ไม่ได้ปุ๊บปั๊บนะนะคะ แต่ว่ามัน มันไม่เหมือนปกติที่ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะนะคะ จะเป็นเวลาแต่ตอนนี้คือ จะไม่ค่อยเป็นเวลาเหมือนเดิมอะค่ะ คือทานอะไรเข้าไปก็ ก็ จะต้อง ปล่อยออก แอบขโมย อาหารจอนทาน นิดนึง อืม อันนี้เชฟ นะคะ เดี๋ยวขอชิมนะคะ ขอชิม อันนี้ ทำจากข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแนะนำไปทอด ขอแอบชิมหน่อยนะคะ ว่าวันนี้เชฟเขาทำ คิดว่าไม่ใช่เชฟคนเดิมนะคะ ดูจากสีสัน อืม ไม่ใช่คนเดิม มันจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ รสชาติจะ นุ่มอะค่ะ ไม่แข็งกระด้าง ไม่ใช่เชฟคนเดิมแน่นอน นะคะ สีสันก็น่าทาน นะคะ อันคนก่อนนั้นก่อนโควิดเนี่ย จะเป็นแบบว่า มันจะแข็งกระด้างอะค่ะ นะคะ ค่ะ บางทีคนเราเนี่ยนะคะ ก็ ทำงานไขว่คว้าหาเงินมาใช่ไหมคะ ถามว่า ดิฉันเองก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะคะ แต่บางทีเราต้องให้รางวัลชีวิตกับตัวเองอะค่ะ อะไรที่พอจะทำให้มีความสุขที่มันไม่เกินตัวนะคะ เราก็ต้องเติม ให้กับชีวิตของเรานะคะ หรือว่าคู่สามีภรรยานะคะ บางทีเราเคร่งเครียดมากเกี่ยวกับหนี้สิน เกี่ยวกับเงินไม่พอใช้ ดิฉันก็ผ่านมาหมดค่ะ บางทีความสุขมันไม่มี เราก็ต้องสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แค่การทานข้าว จอห์น I steal your bread it tastes nice taste very nice.
Yeah. It's potato.
Yeah, very nice. Oh, potato. I think corn. It's not corn. อ๋อ นึกว่าเป็นข้าวโพดทอดไม่ใช่ เป็นมันฝรั่งทอด It it new shape not
Called a hash brown.
Huh?
Hash brown.
Hash brown, yeah. Tastes very nice, yeah. Different, different before. Tastes good today. Everything look good, yeah. ถ้าเป็นที่ผับ ที่ผับที่เซฟแฮมเนี่ย ราคาจานนี้จะสามปอนด์เก้าเก้านะคะ แต่ที่เนี่ยราคาจะอยู่ที่สี่ปอนด์เก้าสิบห้านะคะ ก็เข้าใจนะคะว่า คือตรงนี้มันจอดรถได้ด้วย ที่ผับนั้นจอดรถไม่ได้ แล้วก็ค่าเช่าอ่ะก็คงจะแพงกว่าที่ที่สเตปแฮมอะค่ะนะคะแอบถ่ายกันนะเนี่ยแล้วก็จะมีสวนวันนี้มีพนักงานเสิร์ฟแค่คนเดียว Today have the waiter waiter right waiter one waiter.
Water.
Yeah, have only one. นี่ค่ะน้ำส้มขวดนี้ พร้อมน้ำแข็งนะคะ ก็ เจ ทู โอ Orange Passion Fruit two pound twenty p สองปอนด์ยี่สิบเพนนีจริงๆหมอก็ห้ามดื่มเลยนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลจากผลไม้ เป็นเบาหวาน You know the doctor tell me <laughs> don't drink orange juice because my uh, diabetes is high. <laughs> But sometimes I try it, I need some sweet. Yeah, crispy and crispy and soft and nice potato today. Juicy, right? Called juicy inside.
It's just mashed potato, is it?
Yeah, but some, but some,
In breadcrumbs.
yeah, but sometimes it's hard, you know, hard and taste not nice, you know. Mashed potato and and then fry it, right? Mm. You see, work for find money, and when have money, we need to eat, eat food, you know. If you don't eat food, you know energy for go to work, for get money, right? It correct?
Yeah.
That's why food important.
And don't forget take Wellman after, okay? Important, take two two tablet, no?
Not at the same time. I took one already this morning.
Oh, okay, okay. I will too. In my pocket. ที่เมืองนอกนี่เรียกผับนี่เราก็สามารถนำเด็กมาทานอาหารนะคะ นำสุนัขเข้ามาในสถานที่ได้นะคะ แตกต่างกับที่เมืองไทยเราค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกก็กำลังก่อสร้าง ปรับปรุงนะคะผับ วันนี้ก็มีงานที่ที่เคนนะคะ สามชั่วโมง จ้างสามชั่วโมง แต่ไปสี่ถึงห้า เพราะว่าลูกค้า แกตาบอดจากโรคเบาหวานนะคะ เป็นแต่ก่อนแกก็อยู่แฟลตนี่ค่ะ ถัดจากตรงนี้ไปทำงานทำความสะอาดแฟลตที่สเตปแฮมเนี่ย ประมาณห้าปี แล้วแกก็เบาหวานขึ้นตาค่ะ ทีนี้ทั้งฉันแล้วก็จอนแล้วก็น้องสาวก็เป็นห่วงแกอยู่แฟลตคนเดียวเนาะ เวลาทำกับข้าว การจุดไฟอะไรมันก็แต่แกทำได้นะคะ แกทำด้วยตัวเองได้ แต่แกอยู่ที่นี่แกมีความสุขกว่าที่นู่นเพราะว่าแฟลตแกตรงนี้แกก็เดินมาเนี่ยมาผับเนี่ย ก่อนที่แกจะตาบอดแกก็อยู่แถวนี้มาห้าปีใช่ไหมคะ แกก็รู้ว่าจะเดินไปซื้อของที่ห้างเซนบริดจ์เลี้ยวซ้ายยังไงไปยังไงข้ามถนนยังไง แกจะมีภาพในหัวอยู่แล้วก่อนที่จะตาบอดใช่ไหมคะ แต่ทีนี้น้องสาวแกอาศัยอยู่ที่เคน John, I talk about Thomas Thomas
Mm.
uh how far from here to Kent, where he
About twenty miles.
twenty mile. Uh how many kilo kilometers, sorry?
About twenty-eight or thirty.
ก็จากสเตปแฮมไปเนี่ยนะคะ ไปที่แฟลตใหม่แกเนี่ยสอง How many miles?
Twenty.
อ๋อ ยี่สิบไมล์นะคะ ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลเมตรนะคะ แกจะ ทำงานที่นี่ สิบสาม ปีก็ ไม่เคยขึ้นราคาลูกค้านะคะ ชั่วโมงละ สิบ ปอนด์ แกให้เพิ่มค่าน้ำมัน สอง ปอนด์ค่ะ แล้วก็จอนก็พาแก ออกไปนั่งดื่ม เพราะว่า เจ็ด วันเนี่ย แกก็อยู่แต่ในห้องเล็กๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ เป็นห้องสตูดิโอ แต่ก็แยกครัว แยกห้องน้ำ นะคะ เอ่อ มีห้องเก็บของหนึ่งห้องอะ นะคะ ค่าเช่าก็ถูกกว่า ห้าร้อย รวมแก๊ส รวม ไฟฟ้าแล้ว ไปอยู่ที่เนี่ย แกจ่ายเดือนละ พันสอง ค่า ค่า council tax อีก ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟอีก ก็เกิน พันห้า ร้อย ปอนด์ต่อเดือนนะคะ นะคะ แต่ทีนี้แกไปอยู่ที่นั่นแก เหมือนคนตาบอดจริงๆ คือไปไหนเองไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะเดินทางยังไง แล้วก็ไม่มีใครสอนแกนะ แกก็จะดีใจมากเลยเวลาฉันกับจอนไป เพราะว่าจอนจะได้พาแกออกไปนั่งดื่ม ที่ผับ เพราะว่า เอ่อ ทอมเนี่ยจะไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ที่บ้านนะคะ ที่บ้านแกจะไม่มีไวน์ ไม่มีเบียร์ ก็จะมีแต่ เอ่อ นมแล้วก็ น้ำหวาน ค่ะ แค่นั้น แกก็จะไป เรียกว่าดื่มบรรยากาศอะนะคะ ทำงาน สามสิบสอง ปอนด์ ก็ ให้จอนไป ยี่สิบ ปอนด์ ค่าดื่มเบียร์กับแก เพราะว่าแกไม่อยากให้ทอมเลี้ยงนะคะ แกรู้สึกไม่สบายใจ แกก็จะจ่ายเอง เท่ากับว่าไปทำงานที่นั่นไปกลับสองชั่วโมง ไปที่นั่นอีกสี่ชั่วโมง ทั้งหมดหกชั่วโมง ได้เงินกลับบ้าน สิบสอง ปอนด์ บางทีก็ยี่สิบปอนด์ บางทีก็สิบปอนด์ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ หลายครั้งเหมือนกันนะว่าจะยกเลิกแก แต่ก็สงสารแก บางทีเหนื่อยมากไม่อยากไป แต่พอมาคิดว่าเออ เนาะ คนตาบอดแกก็ไม่มีเพื่อน ตอนนี้ก็เหลือจอนเป็นเพื่อนคนเดียว กับฉัน ก็เลยคิดว่า อ่ะ เพื่อนทำให้เพื่อนแล้วกัน Ready
Thank you.
Thank you
Very nice.
เพื่อนทำให้เพื่อนแล้วกัน ไปทำความสะอาดแฟลตให้แก เป็นเพื่อนทำให้เพื่อน แล้วก็จอนก็พาเพื่อนออกไปดื่ม นะคะ เพราะว่าแกตาบอด มันนึกถึงว่าใจเขาใจเราอ่ะ ถ้าเราตาบอดขึ้นมา นั่งอยู่แต่ในห้อง มันก็เหมือนอยู่ในคุกนะคะ ฟังวิทยุ ฟังทีวีนะคะ ไม่รู้จักใคร ไม่ได้ออกไปไหน น้องสาวซื้ออาหารมาเสร็จก็ทักทายแล้วก็กลับบ้านไป แกบ่นกับจอนประจำนะคะว่า แกอยู่ที่นั่นไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าแกไปไหนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวฟังจอนพูดนะคะว่า แกพูดยังไงบ้างนะคะ จอน I talk about Tom.
Yeah.
Uh, what Tom said when uh, when we go there and he feel happy when you get when you go there.
Yeah.
Why?
He never gets a chance to go for a drink or anything. And I take him.
All right. All right. Because he don't know where and how.
He's blind, he can't see.
Yeah. And then you serve it him, right? And and now it's look like he have you one friend, <laughs> right?
Yeah. Yeah.
And me, that's it. Because he don't no fan anymore, no friend anymore. Don't know who around there, you know. Tom, he meet us before he blind, like he know.
Yeah.
We he know you, he know me, he know we are good personal, right?
Yeah. What's the date today? nineteen.
nineteen today, nineteen September twenty twenty.
Yeah.
Okay. Your face start hot again. What happened with you, John?
Pardon?
Your face is get wet again. What happened with you?
Hot flushes because of my cancer.
All right. Your cancer and make it hot inside and get, yeah.
Yeah. Yeah.
Mm, okay. How long you will have treatment, John? When finish your treatment cancer?
Uh, five weeks.
All right. And what the doctor done with you? Put the machine?
Sorry?
What the doctor uh, Did with you about treatment cancer?
Radiotherapy.
Mm-hmm. Right. And how you feel when you, you get therapy cancer?
Okay. Sad but okay.
Sad but okay. You said you you feel hurt your hip.
What? Sorry?
You said uh, what here? You said you pain it.
Uh, my hips, yeah.
Yeah, you said you pain it. And then the doctor send send you to King College Hospital later for check for find out it, right?
Yeah.
When? Did you remember when?
Uh, fifth of November.
This year? Okay. All right. Okay. ค่ะ ตอนนี้จอห์นก็ทานอาหารเช้า รวมกลางวันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวดื่มเบียร์นี้เสร็จก็จะเดินทางไปเคนนะคะ เคนก็จะอยู่อีกเมืองหนึ่ง ออกจากลอนดอนไปนะคะ ตัวดิฉันเองนี้ก็อาศัยอยู่แถวเวสต์นอร์วูดลอนดอนน่ะนะคะ ระยะทางไปเคนก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลอะค่ะ วันนี้ดูจอห์นดูหน้าตาแจ่มใสขึ้นนะคะ จอห์น today you look good, your face look good นะ
Yeah, just very, very hot.
You feel hot, alright, it's wet wetting เพราะว่าแกกินยาเกี่ยวกับมะเร็งแล้วก็ฉายรังสีอะค่ะ
And very sweaty.
เลยทำให้แกมีอาการร้อนข้างในแล้วก็เหงื่อแตก อ่า เหมือนผู้หญิงที่เป็นวัยทองอะค่ะ แกบอกเดี๋ยวมันก็ร้อน เหงื่อแตก พักๆๆๆ แล้วก็เดี๋ยวก็หนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้อยู่ประจำจ้ะ ค่ะ ปีนี้เดือนธันวานี้แกก็อายุ หกสิบหก ปีแล้วค่ะ You will sixty-six years old soon, John. <laughs> You will sixty-six years old soon. sixty-six years old soon. What you plan about your sixty-six years old? You plan you plan
I don't know.
No, you plan, you tell me you would like to take me to Blackpool.
Yeah.
ค่ะ จอห์นก็ว่าจะพาไปเที่ยว
Let's try that again.
อ่า ตอนนี้ก็จะเข้าห้องน้ำอยู่แล้วนะเนี่ย อาการที่แกเป็น ก็พอทานแป๊บหนึ่งก็จะรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำนะคะ แกบอกว่ามันมาจากผลของการฉายรังสีมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ค่ะ แกคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ วิดีโอนี้ก็เดี๋ยวก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยตามมาดูกันใหม่นะคะ ว่าหมวยกับจอนหรือ Savitta and John uh, will take you to look where นะคะ uh, I'm sorry, my English is not very good. Uh, sometimes if you listen is not perfect English นะคะ I'm apologize um because I work too hard and then my brain is gone. Sometimes uh, can't remember what the word I would like to say. Um, this video for now. Uh, say bye bye for now and see you everyone later. Bye bye ค่ะ วิดีโอนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยตามมาดูกันใหม่นะคะว่าสวิตาและจอห์นเนี่ยจะพาไปที่เคนนะคะ ไปดูว่าสถานที่แถวเคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ บายค่ะทุกคน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย